กรรมการยังไม่ผ่านแต้มเลย
ชิงเสือไปเมื่อกี้
ยังกรรมการยังไม่รู้เรื่อง ชิงเสิร์ฟ
อ่ะก็สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับก็มาพบกับพรชัยตะกร้ออินดี้เช่นเดิมนะครับว่าวันนี้ เหลี่ยมสามสามนะครับ จวดจวดนะครับพี่น้อง
ศูนย์ศูนย์
ก็จะลืมกดไลค์กดแชร์ฝาก subscribe ทางช่องพรชัยตะกร้ออินดี้ครับทาง
ฟังกรรมการคนเดียวเด้อ
YouTube หรือ Facebook ก็ได้นะครับผม ชมได้ทั้งสองทางนะครับก็จะมาไลฟ์สดให้ท่านผู้ชมได้ดูเป็นประจำนะครับโปรด กดไลค์กดแชร์ฝาก subscribe ด้วยนะครับติดตามช่องนี้ด้วยนะครับผมอ่าฝั่งทางนี้ มีพี่เมฆครับผมโอ้ย จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ ลีก นี่เป็นการซ้อมใหญ่นะฮะก่อนที่จะมีลีกในวันที่สี่กันยายนนะครับผม ก็ชาวตะกร้ออินดี้ก็ได้จัดลีกเล็กๆนะครับในชาวของตะกร้ออินดี้นะครับผม ก็ถ้าใครว่างก็สามารถมาชม การแข่งขัน ของตะกร้ออินดี้ได้นะครับในวันที่สี่นะครับ เดือนหน้านะครับผมโอ้พี่เมฆจัดเต็มเลยนะ อ่ะจวดๆนะครับพี่น้อง เพิ่งเริ่มต้นนะครับเพิ่งเริ่มต้นนะครับผม
ทำได้ไหมมันต้องซื้อมาเลยนะ
อ่าเหลี่ยมหลังเท้าสามสามนะครับผม
ใครมีงบก่อนไหม
อ่าฝั่งทางนี้ มีพี่เมฆแล้วก็ป๋า เด็ดนะก็พี่บอยนะครับส่วนฝั่งทางโน้น มีพี่ชัดแล้วก็น้องตั้มแล้วก็น้องศิลานะฮะ อ่าวันนี้สดจะบทเก่าได้ไหมครับผม จวดครับผม อ่า ได้อยู่ ปักกระไป เออ
แค่นั้นแหละแต่ก็อะไรมากเลยวะ
น่าน่าน่าเอ้ย วันนี้ราคามาเต็มนะวันนี้ อันนี้ราคามาเต็มนะครับ อ่าใครจะเล่นข้างนอกก็เล่นได้นะฮะ อ่าสวยครับ ศิลา อ่าลงครับผม จวดจวดนะครับตะกร้ออินดี้นะฮะเป็นการซ้อมใหญ่นะฮะ อ่าก่อนที่จะถึงวันที่สี่ ในเดือนหน้าก็จะมีการจัดลีกเล็กๆของชาวตะกร้ออินดี้เองนะครับผม อ่าใครว่างก็มาชมได้นะครับในวันที่สี่นะครับผม อ่า
เดี๋ยวคุณกรรมการก็ตัดสินเองป๋า
อ่าก็สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะที่เข้ามาดู เอ่อ ที่ดูในขณะนี้นะครับผม อ่าเปิดได้แล้วพี่เมฆเออไม่ข้ามครับ
เมื่อยมันจะเล่นนะ
เอาโปรโมเตอร์ใหญ่จัดเลยนะครับ โอ้ได้อยู่
อยู่ครับอยู่บ้านอยู่ไหม ลาว่าไงเพื่อน นั่นแหละ ไม่ใช่ ถ้าเขาเข้าคู่คุณตั้มรู้ว่าถูกหลบ มันเก็บมาทั้งสนามหมดแล้วบอก
ได้อยู่ อ่าปักเลย
ออกออกออก
นิดเดียวนิดเดียว สองสี่นะ
ช่วยกันนับด้วยนะครับในใจครับช่วยกันนับในใจด้วย
ทำในใจไม่ได้ครับ ไม่ใช่เลขคณิตนะครับผม ปักไป เออ จัดหนักจัดเต็มนะครับ อ่าขออภัยครับผม อ่า
รอกินอย่างเดียวครับภาคสนาม
<laughs> อ่าจวดจวดนะครับ อ่าไม่รู้ว่าเสียงจะได้ยินหรือเปล่าครับก็โปรดคอมเมนต์มาได้เลยครับผม เออ อ่าหน้าหน้ามี เอฟ ซี ขอจับมือด้วยนะฮะ เออไม่ธรรมดาครับผม <laughs> อ่าก็ขอขอบคุณท่าน เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับผม อ่าจวดแล้ว เลียมหัวข้ามแล้วจัดเอง อ่าได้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  แก้ตัว โอ้โดนปลายเท้า
มัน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 
ไปโอ้ ต้องจังสิ จวดจวดจวด
ยังไม่มาพี่
หรือว่าราคายังไม่ร้อนหรือเปล่าครับผม นะราคาเสมอใช่ไหม เออ มันยังไม่ห่างมันเพิ่งเริ่มต้นนะ
เกมสิบสามนั่นบอลใช่ไหม
อ๋อเกมสิบสามนะครับแต้มล็อกใช่ไหมครับผม อ่าแต้มล็อก อ่าเดี๋ยว ขอชี้แจงท่านผู้ชมนะครับเผื่อบางคนบางท่านอาจจะไม่เข้าใจว่าแต้มล็อกคืออะไรครับผม ก็ ก็ก็ฟังทางไหนเป็นคนเสิร์ฟแล้วก็ทำได้ดังนั้นก็ถือถือว่าได้แต้มนะครับ นะ แต่ถ้าฝั่งทางโน้นเสิร์ฟแต่ทางนี้ทำได้ก็ไม่ถือว่าได้แต้มนะครับ ถือว่าเป็นแต้มล็อกนะครับก็ชาชาวตะกร้อ จะเข้าใจดีว่าแต้มล็อกคือยังไงกับแต้มไหล คือยังไงนะครับผม จัดไป นี่แหละตั้มชงดีปักไป เออ
ก็แย่งกันเว้ย
<laughs>
กาไปหนึ่งก็เรื่อง
นี่แหละ โอ้ยยัดกันเองครับผม เออกัดกันเองครับ
เอาหน่อยเอาหน่อยลงไปเยอะลงไปเยอะ ทักษิณไม่อยู่ไม่ดูนะพันธมิตรเนี่ย
นี่ อ่าจวดจวดกันนะครับ สี่ต่อหกครับ
ไป แล้ว
เออดี
เฮ้ยอันตราย เราตั้งชื่อ
โอ้ข้ามเขียวข้ามเขียว
เขียวอันตรายแล้ว
เขียว
หมดแล้ว
โอเค
ดักเจอดิ
เออ ข้ามเขียวก็มาครับ
เขียวอันตราย
หกต่อสี่ฮะ
แทงนั่นแหละพี่พอได้เล่นลง
ลงลงลง ลงลงลงอยู่ ลงครับผม
ลงครับลงครับลงครับ ลงพี่โดนเส้นเลย
จัดไป เออ โอ้โห
เจตัวประกอบเราอะ
อ่าจัดไปครับผม นี่แหละโอ้ โอ้ยนิดเดียว
ยอดยอดยอด
เออ
พี่เมฆด้วย
เออพี่เมฆยอดพี่เมฆไม่ได้นะ อ่าเจ็ดต่อสี่ครับ อ่าพี่เมฆเปิดได้ ตกไปอุ้ยนิดเดียว
มีแล้ว มีแล้ว
แปด ต่อสี่
เจ็ดสิบสามนะครับไม่ยืดเยื้อครับ
นี่ไงโอ้โอ้ยเสียดาย
ตีครับตีได้ตีครับ
ตีได้ตีเลยครับผม
สองยก
อ่าตั้มตั้งได้แล้วก็ปักเข้าไป อ่าเหลี่ยมสามสามนะครับ ก็แจ้งให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทราบด้วยนะครับเป็นการแลกเหลี่ยมกันนะสามสามนะครับผม แลมล็อกนะครับเล่นกันที่สิบสามแต้มนะครับผม อ่าทางนี้ได้ห้าทางนู้นได้แปดนะครับห้าต่อแปดนะครับ
กดดันมากเลย
จวดจวดนะครับ
แข็งหมดแล้วด้วยนะ
อี อ่าเปิดได้ ตี โอ้ได้เสย
ปาดเลยพี่
โอ้
ไปทางนั้นน่ะเตี้ยมี
อันน่ะอันน่ะ เออมีโค้ชมีโค้ชกำกับด้วยครับ
ก็เตะแต่นะกูประกล้าศเตะดอก
ดันหน่อยดันหน่อยงั้นได้เขียวพี่ งั้นได้เขียวผ่าน
เนาะ เออดีแก้ดีแก้ดี อ่า
สามสองครับ
อ่าจะมีราคานอกด้วยไหมครับก็จับกันเอาครับผม ปักไปเออ
ต้องลองสองขวดถึงจะจ่ายสามขวด
อ่าต่อรองได้ได้ครับผม
ลองขวดเดียวจ่ายขวดครึ่ง
<laughs>
เท่าไหร่ครับ
หกต่อแปด นี่ไง อาศิลาบิน เออ เออวันนี้มาดีวันนี้มาดี วันนี้มาดี
ห้าสี่ไปแล้วอ่ะ ก็อยู่ก็อยู่ ก็ต่อกันสามสองแล้วห้าสี่ไม่เล่นแล้ว
หลังลื่นนะครับผม
แปดหกครับแปดหก
ได้
ไอ้ดัน
โอ้อยู่เสย
รอรอรอ
ออกเออ อ่าจวดจวดจวด อ่า เก้าหกเก้าหกครับผม ออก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 
เขียนไปนี่ครับ
ไรแม่จังได้บอกออก
ใจน้องใจ ออกครับตรงนี้
ออกบอยโยออก
อย่าให้รีกล้องนะ
<laughs>
ถึงสองร้อย หกเก้าเก้า
อ่า จัดไป นี่ไง ปักเลย โอ้เสียดาย
ซื้อเขาดีกว่าพี่
โอ้ลูกมันสวยเกินไป อ้าวไล่มาแล้วนะครับเจ็ดต่อเก้าครับ
กินกันง่ายๆเลย
เออเอาแล้วช็อตไปแล้วครับผมส่งลูก มันสั้นมันสั้น อ่าได้ได้ได้อ่า โอ้ได้เสยโอ้แง่งแง่งเข้ามา อ่าชงไหมโอ้ โอ้
โอ้ยมันจะยก
เอาเก้าเท่าครับเอาทันจนได้นะครับผมพี่น้องชาว เอฟ ซี ทั้งหลายครับผม เก้าเท่าโอ้ตามมาจนทันเมื่อกี้ห่างเกือบห้าแต้มนะครับ
ลองสองเสียเลย แทง
อ้าวแก้ตัวแก้ตัว ลงครับผม
จับมือแล้วด้วย
โอ้อยู่โอ้ โอ้
ไหววะ
อ้อมอ้อมครับผม ปาด เออเอาแล้ว เออจะไฟไหม้โรงงานหรือเปล่านี่นะครับ อ่าจวดจวดอ่ามัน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 ครับ สูสีกันอยู่ครับผมอ่าเปิดได้
ออกครับ
อย่าให้รีกล้องนะสองร้อยนะ พวกนี้ผมออกเลย มึงเป็นไร
ออกสามเมตรออกสามเมตร ไม่ดูอยู่ ออกสามเมตร
เอา
เห็นไหมครับ
เล่นเองเล่นเอง เออ
ยังไงยังไงเอาไหมเอาไหมเดี๋ยวก็ถึง
อ่าแต้มล็อกนะครับผม
เป็นเรียบร้อยแล้วเหรอวะ
เก้าต่อศูนย์นะครับ อ่า เออ อ่าศูนย์เท่าครับผม ครับ อ่า เออ อ่าสูสีสูสีครับสิบต่อสิบ นี่ไงเปิดได้แล้ว ปักแล้วโอ้เสียดาย
สั้นนิดหน่อยครับ
อ้าวอ้าวอ้าว
สองเมตร
หนึ่ง อ่าเล่นกันที่สิบสามแต้มนะครับแต้มล็อก อ้าว
สวย ลุ้นป่ะ
อุ้ย
ยกเขาไม่เขาหนา ก็มีตีบัง
อ่ะศูนย์ต่อหนึ่งครับ นี่แหละอ้าวโอ้ ได้ได้ โอ้เสียดายโอ้สกอร์มาแล้วเมื่อกี้
กูเลยบางหันโดดซ่าหมด
อ่า อ่าหนึ่งศูนย์นะครับ อ่าปาเดชเปิดได้แล้วก็ปักไป โอ้ ขนมหวานโอ้เสียดาย
อย่าบอกแม่อย่าบอกแม่
ตั้มลงไปเลย
โอ้ เรียบร้อย เอออ้าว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  เอฟ ซี เอฟ ซี ยังไงเนี่ย เอฟ ซี เออ
ใจเย็นพี่ใจเย็น หนึ่งหนึ่งป่ะครับศูนย์อ๋อศูนย์หนึ่ง
ยังยัง
อ่ายังไม่ขึ้นแทนอ่ายังไม่เท่ายังไม่เท่า ศูนย์ต่อหนึ่งครับ นี่แหละ ตีไป เออ นิดเดียวนิดเดียว นี่ โอ้ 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 โอ้เกือบพระร่วงไง เกือบพระร่วงแล้ว เมื่อกี้ของแท้เลยไม่ร่วงครับผม อ้าวแมตช์พอยต์ครั้งที่หนึ่งครับ ได้เสย
เกมเกมนะครับ
โอ้ เอออยู่อยู่อยู่อ้าวปักไปโอ้ เรียบร้อย อ่าฝั่งทางนี้เป็นอันชนะไปนะครับผม ก็แสดงความยินดีกับแชมป์ด้วยนะ เอออ่าแชมป์แชมป์ครับผมแชมป์ นี่ เออเล่นกันแต้มล็อกครับสองสองสิบสามแต้มนะครับโอ้ชนะคนแชมป์นะครับผมโอ้ ยินดีด้วยยินดีด้วยครับ อ่า ไลค์กดแชร์ฝาก subscribe ติดตามช่อง Ponchaitakrawindyด้วยนะครับผมขอสวัสดีครับ